เชียร์น้องอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
4,000 กิโล
พี่สู้คะเดี๋ยวเราจะมาดู สกอร์ของเขาด้วยใช่ไหมคะว่าเขาจะทำเวลาไปได้กี่วินาทีนะคะ
4,000 กิโล
เป็นกำลังใจให้บ้าบอนะลูกนะ
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงทีมงานเขาเองจะ save หิน save อะไรไปดูนะครับเผื่อว่ามันพลาดขึ้นมานะครับ
ค่ะ ให้อาหารเพิ่มไหม พี่จะเอากี่ถุงพี่บอกพี่สู้พี่สู้จัดให้ เออ พี่สู้ค่ะเรามีกี่ถุง
เขาว่า
เรามีเป็นกระสอบ
เตรียมไป เชียร์กันเชียร์กันเชียร์กัน4,000 กิโล โอเคเชียร์คนนะครับเดี๋ยวให้ดู ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ที่สุดเลยอะ